สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน่ายกย่องผู้ว่าปทุมสละเงินเดือนช่วยเหลือประชาชนกลายเป็นผู้ว่าขวัญใจโซเชียลไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมหรือผู้ว่าติ๊กก่อนหน้านี้เขาได้สร้างความประทับใจให้หลายๆคนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเมื่อมีภาพสมัยที่ท่านเป็นผู้ว่าของจังหวัดเลยใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายปั่นจักรยานไปทำงานแถมยังช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนไปไถ่ถอนเครื่องมือทำมาหากินในโรงรับจำนำให้ด้วยซึ่งปัจจุบันย้ายมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีแล้วก็กลายเป็นที่รักของชาวปทุมก็ไม่แปลกใจเลยเพราะท่านมีจิตใจดีชอบช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักเป็นจำนวนมากและจากสถานการณ์โควิด -19 ที่แพร่ระบาดหนักในตอนนี้ท่านผู้ว่าก็ได้ยื่นมือช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนเต็มที่ล่าสุดเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานีก็ได้แชร์โพสต์ของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปทุมธานีระบุว่าผู้ว่าปทุมสละเงินเดือน3เดือนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวปทุมที่ลำบากในช่วงโควิด -19 เดือดร้อนแจ้ง 1300 เพิ่มเติมอีกว่าช่วยกันสู้ภัยโควิดผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปทุมธานีหน่วยงานสังกัดกระทรวงพม.จังหวัดปทุมธานีวันโฮมศูนย์ประชาบดี 1300 ร่วมช่วยเหลือชาวปทุมธานีที่ประสบปัญหาโควิด -19 โทรสายด่วน 1300 จังหวัดปทุมธานีท่ามกลางผู้คนแห่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมท่านผู้ว่าปทุมกันสนั่นไอจีเลยทีเดียวยังไงช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนเฝ้าระวังตัวเองให้ดีๆกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ